หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับวัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 จากช่อง Usuper.channels นะครับ เราก็จะมาดู ลานกางเต็นท์ในอุทยานวังตะไคร้นะครับ คือในอุทยานวังตะไคร้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ ให้สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์นอนนะครับ เข้ามากางเต็นท์นอนในพื้นที่อุทยานได้นะครับ ที่ผมสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ คือเขา คิดค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์นอนเนี่ย หัวละ200 บาทนะครับเขานับเป็นคนนะครับ คือเขาจะให้บริเวณ ฝั่ง ทางเข้านะครับ พอข้ามสะพานนี่นะฮะพอข้ามสะพานไปพวกฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่เขาอนุญาตให้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับเขาเลยจำกัดพื้นที่ให้อนุญาตให้กางเต็นท์นอนในที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับไอ้ตรงนี้เป็นลำธารนะครับเราคือคนที่มากางเต็นท์นอนก็สามารถเล่นลำธารน้ำตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เราไปดูกันครับ ก็สำหรับค่าผ่านประตูเข้ามาก็ นับเป็นคันรถนะครับคันละ150 บาท จำกัดจำนวน8ท่านนะครับ อ้อมกอดแห่งขุนเขาแล้วครับ กางเต็นท์นอน ที่ วังตะไคร้นะครับอุทยานวังตะไคร้เห็นเพื่อนๆมากางเต็นท์นอนกัน หลายสิบน่าจะเป็น10เต็นท์เหมือนกันนะครับ มุมนี้อาจจะย้อนแสงไปนิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารให้สามารถเล่นน้ำได้ด้วยครับทำกิจกรรม และจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามากางเต็นท์นอนเนี่ยใน ช่วงกลางวันเราก็เดินขึ้นไปเที่ยวด้านบนนะครับใน ที่ผมไป ถ่ายคลิป คลิปแรกของวังตะไคร้นะครับ ด้านบนก็ขึ้นไปเล่นได้ครับหรือจะเล่นอยู่บริเวณนี้ก็ได้นะครับก็จะมีลานน้ำ ที่เป็นลานน้ำไหลนะครับเป็นลานหินนะครับเป็นลานน้ำตก ก็ร่มรื่น เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับว่า มีอะไรบ้างที่ระเบียบเกี่ยวกับการกางเต็นท์นอนนะครับ มันจะมีป้ายบอกครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังไปด้วยนะครับ คือเบอร์โทรศัพท์เป็น 0819890365 นะครับอันนี้เป็นเบอร์มือถือนะครับส่วนเป็นเบอร์องค์การโทรศัพท์ก็เป็น 5164 นะครับ อันนี้เป็นป้ายระเบียบการใช้สถานที่กางเต็นท์ผู้ใช้บริการต้องชำระค่าผ่านประตูค่าเช่าพื้นที่กางเต็นท์และค่าใช้บริการห้องอาบน้ำและสุขา ข้อ 2 นะครับกางเต็นท์ในบริเวณที่วังตะไคร้ กำหนดเท่านั้นข้อ 3 นะครับกางเต็นท์ บริเวณพื้นเรียบไม่เป็นร่องน้ำไม่มีรังมดแมลงไม่อยู่ใต้กิ่งไม้ใหญ่ นะครับข้อ 4 ก็ หุงต้มและก่อไฟเฉพาะบริเวณที่จัดไว้ให้และต้องไม่ก่อให้เกิด ควันรบกวนผู้อื่นนะครับข้อ 5 ก็ ทิ้งขยะและล้างวัสดุอุปกรณ์เฉพาะบริเวณที่จัดไว้ให้ข้อ 6 ต้องดับกองไฟและปิดอุปกรณ์หุงต้มให้สนิทก่อนเวลา 23 นาฬิกานะครับ ก็คือ 5 ทุ่มนะครับ ข้อ 7 คือวังตะไคร้จะเปิดไฟเท่าที่จำเป็นเท่านั้นหลังเวลา 5 ทุ่มนะครับ หลังเวลา 6 โมงนะครับห้ามลงลำธารและห้ามอยู่นอกบริเวณกางเต็นท์ นะครับข้อ 9 ก็ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นข้อ 10 ห้ามใช้เครื่องเล่นคาราโอเกะและอุปกรณ์ขยายเสียงทุกชนิดข้อ 11 ห้ามนำสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เข้ามาบริเวณกางเต็นท์นะครับ ข้อ 12 ก็ห้ามเล่นการพนันห้ามขุดร่องน้ำห้ามโรยปูนขาว ข้อ 13 ก็ดูแลทรัพย์สินและของมีค่าหากสูญหาย เสียหายเจ้าของรับผิดชอบ เจ้าของทรัพย์สินต้องรับผิดชอบนะครับข้อ 14 คือเก็บเต็นท์ภายในเวลาเที่ยงของวันถัดไป ข้อ 15 คือปฏิบัติตามระเบียบและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่วังตะไคร้อย่างเคร่งครัดนะครับ ก็คือคุณจุมพจน์พันทิพย์นะครับอุทยานวังตะไคร้นะครับเบอร์โทรก็อย่างที่พูดอ่านให้ฟังนะครับไอ้ตรงนี้เป็นบริเวณที่กางเต็นท์นะครับ ผมคงไม่เข้าไปรบกวนเพื่อนๆที่มากางเต็นท์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารีวิวให้ดู เขาจะมีป้ายบอก เขตเฉพาะผู้เช่าพื้นที่กางเต็นท์ เป็นเขตที่เขาอนุญาต ให้เฉพาะผู้ที่เช่ากางเต็นท์นะครับวันนี้ผมไม่ได้มากางเต็นท์ ผมรีวิวให้เพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์ดูนะครับ ก็เท่าที่ดูก็คือร่มรื่นน่ามากางเต็นท์นอนนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในพื้นที่ใกล้แวดล้อมด้วยธรรมชาตินะครับขุนเขา อากาศสดชื่นดีนะครับ อันนี้ก็จะมี ก็ สำหรับคลิปรีวิวสถานที่กางเต็นท์นอนที่อุทยาน วังตะไคร้ของทางช่อง Usuper.channels ก็คงจะประมาณนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์นอนนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ หรือกดติชมก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน Usuper.channels ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ